ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการบันทึกรายการที่ 5 นะคะ ของวันที่ 31 มกราคม ปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีกำไรสุทธิค่ะ ค่ะเราจะเข้ามาที่โปรแกรมนะคะ เราจะเลือกรายการระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ จากนั้นกด Workflow จากนั้นไปที่ปิดบัญชีนะคะ เลือกสมุดรายวันทั่วไปค่ะ หรือ GJ ค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นไปที่ F3 ค่ะ เพิ่ม ใส่วันที่นะคะ 3101/58 วันที่นี้เป็นวันที่ที่ปิดงวดแล้วสามารถลงรายการได้ประเภทเดียวคือ Type C รายการปิดบัญชีนะคะ ในที่นี้เราจะกดโอเคค่ะ เพราะว่าเราจะปิดบัญชีแล้ว ต้องการปิดงวดบัญชีของเดือน 01/2558 เราจะกดโอเคนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกลำดับที่ 5 นะคะ ปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายค่ะ ค่ะ ระบบนะคะจะดึงข้อมูลบัญชีนะคะ แล้วก็แสดงผลกำไรขาดทุนมาให้นะคะ ในที่นี้นะคะ บริษัทนะคะมีผลขาดทุนนะคะ เป็นยอด 59,447.26 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะกด F10 นะคะ เพื่อบันทึกค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ เดี๋ยวกด cancel ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายการบัญชีกันก่อนนะคะ ขายสดนะคะ เดบิตขายสดนะคะ 8,000 บาท เดบิตขายเชื่อ 117,000 บาท เครดิตสินค้ารับคืนและส่วนลด 27,000 บาท ซื้อเชื่อ 111,600 บาท มีค่าธรรมเนียมธนาคาร 30 บาท บันทึกลงด้านเครดิตนะคะ เดบิตต้นทุนขาย 33,000 บาท เครดิตเงินเดือนและโบนัสพนักงาน 60,000 บาท ค่าจ้างและค่าบริการ 10,000 บาท ค่าน้ำประปา 2,500 บาท ค่าไฟฟ้า 3,500 บาท ค่าโทรศัพท์ 1,700 บาท เงินสมทบกองทุนประกันสังคม 200 บาท ค่าเสื่อมราคาเครื่องคอมพิวเตอร์ 917.26 บาท มีกำไรสุทธิประจำปีอยู่ด้านเดบิตนะคะ 59,447.26 บาท ในที่นี้นะคะ แสดงว่าบริษัทขาดทุนนะคะ เดี๋ยวเราจะกด F10 เพื่อบันทึกอีกรอบหนึ่งค่ะ ให้เครื่องรันใหม่ได้ voucher ให้กด Yes ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะกด Escape ออกค่ะ กิจการเสร็จสิ้นนะคะ รายการค้าที่ 5 นะคะ ของวันที่ 31 มกราคม